เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไปถึง สี่สิบสอง เขตด้วยกันครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นผ่านมาแล้วกว่า หนึ่ง ปี แต่ก็ยังคงถูกพูดถึงอยู่ในทุกวันนี้ หลายคนต่างมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูเข้าสู่หน้าฝน เขาจึงมีคำถามถึงผู้สมัครผู้ว่ากทมกับการเตรียมรับมือน้ำท่วมครับ
เดี๋ยวนี้มันมันพูดยากคำว่าหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว มันแทบจะไม่ตรงวันอยู่แล้วตอนนี้ วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะฝนก็ได้ วันนี้อาจจะหนาวก็ได้ มันไม่แน่นอนเดี๋ยวนี้อากาศนี่ไม่แน่นอน ก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ในจุดๆแต่ละแห่งไว้ก่อน และสามารถเปิดได้ทันทีไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเปิดเครื่องเสียละ ต้องใช้ได้ตลอด ไอ้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย สามารถเปิดเวลาไหนก็ได้ เครื่องเครื่องไอ้ดูดน้ำเนี่ยสำคัญ ไม่ใช่ว่าจะมาใช้เพราะเสีย มันต้องมีเครื่องมือที่ที่พร้อมทั้งหมด เอาไปตั้งโชว์ไว้เลยเครื่องมือเนี่ย
ก็อยากฝากผู้ว่ากทมคนใหม่หรือคนเก่าที่จะเลือกตั้งขึ้นมานี้ ก็ฝนตกนิดเดียวน้ำก็ท่วม เส้นทางกทมทุกเส้นทางก็ เหมือนขยะอุดตัน ในท่อระบายน้ำ เพราะขับรถก็ลำบากน้ำท่วม คนเดินก็ลำบาก ก็เลยอยากฝากผู้ว่าคนใหม่นะครับถ้าได้เป็นผู้ว่า
คนกรุงไม่เพียงแต่วิตกกังวลเรื่องน้ำท่วมเท่านั้นนะครับ แต่ถึงแม้ว่าฝนตกไม่ถึง หกสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมง ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังตามตอกตามซอกตามซอย หรือแม้กระทั่งบนถนนรถวิ่งแบบนี้แหละครับ ปัญหานี้ครับทีมข่าวคมชัดลึกทีวี อาสาจะไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมให้ครับ
ต่อจากนี้ไปก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับกทมน่าจะสามารถรับมือกับน้ำฝนได้มากขึ้นนะครับ เอ่อ เรามีโครงการที่จะสร้าง อุโมงค์ยักษ์อีก อีกหกอุโมงค์นะครับ สี่อุโมงค์ที่ฝั่งพระนครและอีกสองอุโมงค์ที่ฝั่งธนนะครับอุโมงค์แรกเสร็จไปแล้วคืออุโมงค์พระรามเก้าซึ่งนำน้ำจากคลองลาดพร้าว คลองแสนแสบ ระบายลง แม่น้ำเจ้าพระยาที่คลองพระคลองพระโขนงนะครับ คลองที่สองใกล้จะวางศิลาฤกษ์แล้วเพราะว่าผมได้เตรียมการทุกอย่างไว้แล้วคือคลองบางซื่อสร้างเป็นสร้างอุโมงค์ยักษ์ใต้คลองบางซื่อแล้วก็ลงแม่น้ำเจ้าพระยาคลองที่สามที่บึงหนองบอนนะครับ จะสร้างลำดับต่อไปแล้วก็คลองที่สี่ก็คลองดอนเมืองแล้วก็ตามลำดับไปเรื่อยๆท้ายสุดนะครับอีกภายในสิบปีเนี่ยนะครับเราจะมีคลองเราจะมีอุโมงค์ยักษ์ ทั้งหมดเจ็ดแห่งด้วยกันบวกกับอีกอีกหกแห่งที่เรามีอยู่แล้วอีกอีกหกอุโมงค์ที่เรามีอยู่แล้วที่ไม่ใช่อุโมงค์ยักษ์นะครับมาเป็นสิบสามซึ่งจะเป็นจำนวนที่มากพอที่จะไม่ให้ท่วมท่วมขังครับ
มันเป็นการแบ่งสองส่วน ส่วนหนึ่งคือเรารู้อยู่ว่าน้ำที่จะเข้ามีปริมาณเท่าไหร่ ความสามารถในการระบายเท่าไหร่ อันแรกที่เราจะต้องดูคือความสามารถต่างๆเหล่านั้นมันเต็มประสิทธิภาพหรือยัง ถ้าน้ำมันมามากกว่าทางระบายมันท่วมครับ มันง่ายมาก เพียงแต่เราจะเลือกท่วมแบบไหน ท่วมแบบให้คนข้างนอกเขา คนนอกเมืองท่วมมิดหัว อยู่สองเดือนหรือเราจะกระจายกันเป็นตะตุ่มเท่ากันหมดสามวัน ผมพูดความจริงอยู่ การกักน้ำ ขอให้ดูแค่นี้เองว่ามันเข้าเท่าไหร่แล้วมันต้องออกเท่านั้นน้ำมันถึงไม่ท่วม แล้วต้องระบายได้เต็มประสิทธิภาพ การเพิ่มทางระบายน้ำจะเป็นทางออกนะครับ ใต้พื้นดินกรุงเทพเนี่ยมันมีท่อมันมีอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดที่เราจะต้องเริ่มดู เราจะต้องเริ่มทำ floodway มันก็จะต้องกระทบบางคน นะครับแต่ถ้าวันนี้เราเดาว่าน้ำกำลังจะเข้ามามากขึ้น สิ่งที่เราต้องมองคือไปขยายทางน้ำให้มันมากขึ้น และทางที่มีอยู่ก็ต้องเต็มประสิทธิภาพ ความจริง ถ้าน้ำมันมามากกว่าทางระบาย ท่วม ใครแค่ไหนก็เก่งไม่ได้ไม่มีทาง เพียงแต่จะท่วมตรงไหนท่วมนานเท่าไหร่ท่วมลึกเท่าไหร่ครับ
คนกรุงได้คำตอบจากผู้สมัครผู้ว่ากทมกับการเตรียมรับมือกับน้ำท่วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนมีคำถามอยากส่งถึงผู้สมัครผู้ว่ากทมแล้วส่งมาได้ที่ Twitter แอทระวังภัยติดแท็กฝากบอกผู้ว่าพร้อมกับ Facebook และ YouTube ที่ขึ้นให้บนหน้าจอในตอนนี้ครับทีมข่าวคมชัดลึกทีวีอาสาจะไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมให้ในช่วงคนกรุงขอคำตอบ สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพทินภพพันธนามคมชัดลึกทีวีรายงานครับ